สวัสดีค่ะ ปองอมรพัฒน์นะคะ วันนี้มาพบกับรายการ Talk กะเธอ อี พี พิเศษค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์บพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับน้องๆ นายกสโมสรนะคะ คณะศิลปศาสตร์และคณะบริหารธุรกิจบพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะ อันดับแรกให้น้องๆ แนะนำตัวให้กับทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิธารัตน์เสรีหทัยรัตน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อไนท์นะคะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งอุปนายกองค์การนักศึกษาลำดับที่หนึ่งและนายกสโมสรนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาพรคงสุข ดำรงตำแหน่งนายกสโมสรนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจ บพิตรพิมุขจักรวรรดิค่ะ
ค่ะพี่อยากสอบถามจุดเริ่มต้นของการเป็นนายกสโมสรของน้องไนท์แล้วก็รู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้รับตำแหน่งในปีนี้ค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของหนูนะคะ ก็คือการได้ทำงานเมื่อปีที่แล้วค่ะ ได้ดำรงตำแหน่งเป็นเหรัญญิกสโมค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบได้ทำงานกิจกรรมกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่ทำมารู้สึกสนุกมากและทั้งเจ้าหน้าที่คณะอาจารย์พี่ ๆ ทุกคนก็คือวางใจให้หนูได้ดำรงตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ส่วนความรู้สึกหลังจากที่รับตำแหน่งก็คือรู้สึกความรู้สึกแรกเลยก็คือช็อกค่ะ เพราะว่าสโมที่เข้ามาโหวตให้หนูก็คือสโมใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ก็ไม่ก็ยังตกใจอยู่ว่าทำไมทุกคนถึงยังวางใจให้หนูทำงานแต่ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณ
ก็คือยังไม่คุ้นหน้าคุ้นตาน้องๆก็เลยตกใจนิดนึงว่าทำไมถึงเป็นเราใช่ไหมในปีนั้นโอเคค่ะแล้วในปีนี้ล่ะน้องไนท์มีวางแผนไว้ไหมว่าจะทำกิจกรรมอะไรบ้างให้กับเอ่อพื้นที่ของเราเพราะว่าน้องไนท์เป็นนายกของพื้นที่ด้วย
ใช่เลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็มีวางแผนเอาไว้ค่ะเพื่อแบบเสริมสร้างความสามารถให้กับนักศึกษาก็พวกจะทำเป็นแบบ folk song ค่ะ cover dance ช่วงเวลาว่างแบบเวลาพักเวลาเลิกเรียนอย่างเช่นวันนี้ค่ะวันพุธช่วงบ่ายนะคะก็คือเป็นเวลาว่างของนักศึกษาก็ทำ folk song ให้นักศึกษาเข้ามาชมเข้ามาแสดงความสามารถในมหาลัยค่ะ
อ๋อก็คือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่นักศึกษาไม่มีเรียนก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช่ ใช่ค่ะ
มากขึ้นนะคะแล้วก็อยากสอบถามนิดนึงว่าแรงจูงใจในการทำงานของเราแรงผลักดันที่ทำให้เราทำงานได้แต่ละงานเป็นยังไงบ้าง
แรงผลักดันเลยจริงๆคือเพื่อนค่ะเจอเพื่อนเจอพี่เจอสังคมรอบข้างดีค่ะเลยทำให้รู้สึกว่าอยากมาทำงานตรงนี้เพื่อที่ได้เจอสังคมใหม่ได้เรียนรู้อะไรมากมากกว่านี้ค่ะเพื่อที่จะไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ
อืมแน่นอนว่าการทำงานพี่ว่ามันมีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วอยากรู้เทคนิคมากกว่าว่าเคล็ดลับของน้องไนท์นะคะว่ามีอะไรบ้างในการแก้ไขปัญหา
อย่างแรกเลยก็คือใจเย็นค่ะใจเย็นแล้วก็ตั้งสติค่ะแล้วก็มองหาว่าปัญหามันเกิดจากอะไรเกิดที่ใครแต่แต่ว่าเราไม่ได้จะไปว่าว่าเกิดที่ใครแต่ว่าจะขึ้นมาแบบว่าช่วยกันแก้ปัญหาภายในทีมสโมสรนักศึกษาค่ะ
มียกตัวอย่างไหมขอสักตัวอย่างหนึ่ง
ก็น่าจะเป็นกีฬาสีเมื่อปีที่แล้วค่ะเกิดปัญหาแบบนักกีฬามีปัญหากันก็จะให้สโมสรเข้าไปเคลียร์เข้าไปช่วยว่ามีปัญหาเกิดจากอะไรขึ้นและสโมสรก็เคลียร์ปัญหานั้นออกมาให้กับทางผู้ใหญ่ค่ะ
อ๋อก็จะมีการประนีประนอมเนาะ
ใช่ค่ะ
กีฬาเป็นยาวิเศษ
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะแล้วก็อยากทราบว่าพอเราได้เป็นอุปนายกคนที่หนึ่งของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยเรามีแนวทางยังไงบ้างในการร่วมงานกับ องค์การนักศึกษาซึ่งพื้นที่กลางอยู่ที่ศาลายาค่ะ
อย่างแรกเลยคือจะแบ่งเวลาก่อนค่ะ ถ้างานชนกับที่นี่แล้วงานนู้นมันสำคัญมากกว่า จะเอางานที่เนี่ยค่ะ แบ่งให้กับนายกฝั่งบริหารหรืออุปนายกที่ยังอยู่ที่เนี่ยค่ะ แล้วก็ตัวหนูก็จะไปร่วมงานกับที่องค์การนักศึกษาค่ะ
อ๋อก็จะแบ่งสัดส่วนคนไปแบ่งความรับผิดชอบแล้ว
ใช่ค่ะ
เอ่ออยากสอบถามว่าพอเวลาเราแบ่งงานกันแล้วเนี่ยเรามีการโคงานกันยังไงบ้างในส่วนที่แบบว่าเราต้องไป อีกที่หนึ่งแล้วก็แบ่งคนไว้ตรงนี้อีกที่หนึ่ง
จะมีไลน์กลุ่มค่ะ และก็จะมีการสื่อสารผ่านกันทางทั้งพี่เจ้าหน้าที่เอยแล้วก็เพื่อนๆในสโมด้วยค่ะ
อ๋อก็จะนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายอยากให้น้องไนท์ลองเชิญชวนน้องๆทุกๆคนเข้าร่วมกิจกรรมในคณะแล้วก็ในพื้นที่ของน้องไนท์ค่ะ
ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกพี่ๆสโมสรนักศึกษาค่ะ เพราะว่ากิจกรรมของพวกพี่ๆเนี่ยสร้างสรรค์สนุกแล้วก็มีคุณภาพมากค่ะ
โอเคค่ะต้องขอบคุณน้องไนท์มากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะต่อไปเรามาพบกับน้องไผ่นายกบริหารธุรกิจบ้างนะคะอยากสอบถามว่าปีนี้ได้เป็นนายกสโมแต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่ได้ทำสโมใช่ไหมก็อยากสอบถามว่าปีนี้ได้จัดกิจกรรมอะไรให้กับคณะบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็จะมีงานเฟชชี่น้องเมื่อ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมา ก็จะเป็นการ
อ่า
เอ่อโครงงานกับพวกสาขา คือแจกจ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีลงานกับพวกสาขาให้เรื่องเรื่องการรับน้องค่ะ
แล้วมีนโยบายในใจไหมว่าปีนี้เราตั้งใจจะทำอะไรเพราะว่าปีที่แล้วเรียกว่าเราก็เห็นผลงานจาก
เห็นมาตลอด
สโมปีก่อนใช่ไหมปีนี้เรามีนโยบายอะไรในใจบ้างว่าอยากจะทำ
ค่ะ ก็อยากจะเดินรอยตามพี่ๆเขาคอยคอยถามพี่ๆที่เป็นมาก่อนหน้านี้ เพราะเราไม่ได้เป็นมาก่อน เราเป็นน้องใหม่ ก็จะคอยถามรุ่นพี่ปีที่แล้วว่ามีงานอะไรที่ต้องแก้ปรับยังไงค่ะ
อ๋อก็ปรึกษารุ่นก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ทำสโมมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช้คำปรึกษาแทนค่ะ
โอเคแล้วก็เอออยากสอบถามว่าพอปีที่แล้วไม่ได้เป็นสโมเนี่ยแสดงว่าเราได้ร่วมกิจกรรมทุกกิจกรรมเลยใช่ไหม
เกือบทุกกิจกรรมค่ะเพราะว่าทำงานพาร์ทไทม์ด้วย
โอเค อยากถามว่าประทับใจกิจกรรมอะไรบ้างยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อย
ก็จะเป็นงานเฟชชี่ปีที่แล้ว คือเป็นการขายของ แล้วก็พวกมีโคโฟกซองเนี่ยค่ะ ก็ตลาด หนูเรียนตลาดด้วยค่ะ ทำการขายของ ก็เลยเป็นการว่าสนุก ได้ขายของ ได้รู้จักการบริหารเงินในจุดจุดหนึ่งค่ะ
เปิดโลกภายในพื้นที่มากขึ้นใช่ไหมคะโอเคแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
อยากถามน้องไผ่ว่าน้องไผ่คิดว่าสิ่งที่น้องไผ่เรียนมาแล้วมันมาประยุกต์ใช้กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นยังไงบ้าง
ประยุกต์ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าการตลาดก็จะมีการจัดการการวางแผน ก็เอามาใช้กับสโมสรในการวางแผนจัดการโครงการต่างๆค่ะ ในการวางแผนคุยกับนายกทั้งสองคณะศิลปศาสตร์ เพื่อการวางแผนในงานต่อไปค่ะ
แล้วมีเทคนิคไหมว่าเราจะแก้ปัญหายังไงเมื่อเกิดอันนี้สิ่งแรกที่เราทำเป็นเทคนิคส่วนตัวของเราเลย
ก็คือ หาปัญหาก่อน แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหานั้นไปเรื่อยๆค่ะ
อืมแล้วก็อยากบอกอะไรกับน้องๆปีหนึ่งปีนี้บ้างเพราะว่าเป็นปีแรกของการขึ้นมาเป็นสโม่สรแล้วก็เป็นได้ข่าวว่าเป็นปีแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับองค์การนักศึกษา
ใช เป็นปีแรกค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ได้เจอกับน้องๆ น้องๆก็น่ารักค่ะ ปีหนึ่งคุยด้วยเล่นด้วยก็ปกติ ก็คือน้องๆเข้าหากันง่ายค่ะ
โอเค อยากให้น้องไผ่บอกถึงกิจกรรมที่ได้เข้าร่วมกับองค์การนักศึกษาแล้วก็กิจกรรมที่ประทับใจ
อ่าจะเป็นองค์เอ่อของ การอบรมรับน้องค่ะที่พี่มีการเล่นเกมการเล่นด้วยใช่ค่ะของพื้นที่ศาลายาที่มีรวมกันทั้งหมดสี่สี่
อ๋อในพื้นที่ศาลายา โอเค สี่พื้น
วิทยาเขตค่ะสี่พื้นที่เป็นการละลายพฤติกรรมการสนุกมากค่ะอันนั้น
อันนั้นเป็นกิจกรรมแรกเลยไหมกับที่เข้าร่วมขององค์การนักศึกษา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นกิจกรรมแรกค่ะได้เจอพวกพี่
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบว่าทุกคนเลือกเราให้มาเป็นนายกสโมสรนักศึกษาในปีนี้
ตอนตอนแรกก็ตกใจค่ะเพราะว่าเข้ามาแรกๆคืออาจารย์ให้เข้ามาถามแต่
มีการเตรียมตัวอะไรมาก่อนไหมคะก่อนที่จะลงสมัคร
ก็ไม่ไม่ได้เข้ามาเตรียมตัวมาเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เขาบอกว่าเข้ามาคุยเล่นกันก่อนใช่แล้วอาจารย์เขาก็เป็นให้พี่รุ่นพี่ปีที่แล้วเป็นคนโหวตค่ะ
อืม อ๋อก็จะมีพี่ๆที่คอยดูอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สุดท้ายพี่อยากให้น้องไผ่อยากบอกอะไรกับทุกคนแล้วก็อยากขอบคุณใครไหมที่คอย support เราดันเราขึ้นมาเป็นนายกสโมในปีนี้
ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆปีที่แล้วแล้วก็น้องๆในสโมนะคะที่คอย support แล้วก็ขอบคุณที่ใช่ค่ะขอบคุณค่ะที่เลือกขึ้นมาเป็นนายกสโมค่ะขอบคุณที่ไว้ใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
ลงคะแนนเสียงให้ โอเค ได้ค่ะขอบคุณน้องไผ่ค่ะโอเคขอถามน้องไนท์เกี่ยวกับองค์การนักศึกษาบ้างได้รับตำแหน่งอุปนายกคนที่เท่าไหร่คะ
ค่ะ
คนที่หนึ่งค่ะ
โอเคในถามนิดนึงว่าตอนเลือกตั้งกันตอนเสนอชื่อตื่นเต้นไหม
สุดๆค่ะตอนนั้นลุ้นมากว่าถ้าหนูได้หนูทำไงดีเพราะสำนักใหญ่ก็คืออยู่ที่ศาลายาก็เลยลุ้นว่า
อืม
คะแนนเสียงเมื่อไหร่ของศาลายาจะขึ้นมาสักทีหนึ่ง
อ๋อคือแอบเชียร์ศาลายาในใจด้วยโอ้ยแล้วเป็นยังไงบ้างพอเรารู้ข่าวว่าศาลายาได้แล้วเราเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ โล่งมากเลยค่ะ
ลงคนที่หนึ่งอืม
โล่งมากแบบเป็นพี่ที่สนิทกันได้ขึ้นเป็นนายกก็คือแบบทำงานด้วยกันง่ายมากเลยค่ะ
อ๋อก็คือรู้จักกันในงานเลยไหมรู้จักกันในงานสัมมนาเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วเมื่อปีก่อนเนาะองค์การศาลายาได้มาทำปฐมนิเทศที่นี่ได้โคงานกันและรู้จักพี่ๆคนไหนบ้างไหมเอ่ย
รู้จักพี่ปองค่ะ
อ๋อรู้จักพี่โอเค
ใช่ค่ะเห็นพี่ปองมาช่วยงานที่บพิตรพิมุขค่ะ
อ่าโอเคงั้นก็ข้ามเลยแล้วกัน <laughs> ถ้ารู้จักถ้ารู้จักพี่ต้องข้ามเพราะเดี๋ยวน้องจะเอาเรื่องไม่ดีออกมาเพราะฉะนั้นก็อย่าเลยดีกว่าโอเคแล้วเอาง่ายๆคืออยากให้น้องไนท์พูดเกี่ยวกับว่าการที่เราเห็นองค์การนักศึกษาทำงานกับปีนี้เราได้มาทำจริงๆแล้วว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้าง
ปีที่แตกต่างค่ะเพราะด้วยความที่ว่าเปลี่ยนนายกด้วยปีที่เรารู้สึกมีความเครียดเครียดมากกว่าปีนี้มากกว่าเดิมค่ะรู้สึกว่าปีนี้รู้สึกว่าชิลกว่า
อ๋อก็จะดีกว่าเพราะว่าปีที่แล้วเราทำแยกพื้นที่เนาะแต่ว่าปีนี้ก็คือไปรวมกันที่ศาลายา
ใช่ค่ะ ใช่
เห็นเหมือนกันว่าน้องไนท์ไปเป็นยังไงบ้างได้ทำงานกับพื้นที่หลักครั้งแรก
สนุกค่ะชอบมากกับการเจอคนทำงานเยอะๆทุกคนช่วยกันทำงานไม่ได้เกี่ยงงานกันเลยค่ะ
อืมแล้วการเดินทางล่ะเราเดินทางมาไปไกลเหมือนกันไหม
ไปไกลค่ะแต่สะดวกตรงที่มีรถส่วนตัวค่ะ
อ๋อมีรถส่วนตัวก็คือจะไปได้
ใช่ค่ะ
ได้ไปพื้นที่ไหนมาบ้างคะ
ก็มีไปศาลายาที่ไปทำปฐมนิเทศเอยแล้วก็ อบรมค่ะแล้วก็มีไปวังไกลที่ไปสัมมนาค่ะ
อ๋อเราไปสัมมนาวังไกลด้วยกันเนอะแล้วก็
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือน้องไนท์ไปปฐมนิเทศของพื้นที่บพิตรพิมุขจักรวรรดิแล้วก็พอช่างเนอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ศาลายาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเรารู้สึกยังไงบ้างสำหรับแบบพอเวลาเราเห็นว่าน้องในพื้นที่เราไปอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่า
เห็นน้องๆหลายๆคนปีหนึ่งคิดถึงตัวเองในอดีตไหมคะ
หนูพูดได้เหรอคะ ก็คิดถึงค่ะแต่ปีหนูได้เป็นถมนิเทศออนไลน์เพราะเป็นช่วงยุคโควิดพอดีค่ะก็เลยคิดว่าทำไมปีหนูถึงไม่มีจัดในรูปแบบนี้บ้างค่ะ
อ๋อ อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้างสำหรับแบบ พอเราเห็นปฐมนิเทศแล้วเห็นเด็กเยอะแล้วแล้วพอมาเจอในสาขาในคณะของเราอีกเป็นยังไงบ้าง
เยอะเหมือนกันค่ะรู้สึกว่า น้องๆเข้ามาแล้วก็อืมนั่นแหละค่ะไม่พูดดีกว่า
คิดว่าการทำงานองค์การเป็นยังไงบ้างในสายตาของน้องไนท์
ทำงานองค์การหนูในมองในสายตาหนูก็คือเล่นก็คือเล่นจริงจังก็คือจริงจังหนูชอบทำงานกับรูปแบบนี้มากกว่าค่ะ
อ๋อก็คือจะแบ่งเวลาแบ่งอะไรอย่างนี้ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแล้วในงานสัมมนาขอถามนิดนึงว่าสัมมนาประทับใจ กิจกรรมไหนบ้างเพราะว่าได้ข่าวมาว่าองค์การปีนี้จัดกิจกรรมแน่นมาก
ใช่ค่ะ
ในการไปสัมมนาใช่ไหม
กิจกรรมที่ชอบคือเกมค่ะเกมที่ประทับใจมากๆเลยคือโจรขึ้นบ้านค่ะเพราะทุกคนถกเถียงกันแบบมีมูทุกคนพยายามเพื่อหาทางออกร่วมกันทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อก็คือทั้งสี่พื้นที่เลยใช่ไหมเป็นเกมที่ให้สี่พื้นที่ทำเอ่อร่วมกิจกรรมด้วยกันแล้วก็
ใช่ค่ะ ร่วมกัน ใช่ค่ะ
ช่วยกันแก้ปัญหา
ใช่ค่ะ
ในงานใช่ไหมน้องไผ่ได้ไปไหมเอ่ย
ไปค่ะไป
อ๋อได้ไปด้วยกัน แล้วก็เอาเกมนั้นมาเล่นไหมหรือว่า
ตอนแรกก็กะจะเอามาเล่นเหมือนกันค่ะแต่ว่าแบบมันดูจะวุ่นวายเกินไปเพราะว่าเรามีเวลาน้อยกว่าที่เราไปสัมมนาค่ะ
เก็บไว้ อืมก็เลยจะเก็บประสบการณ์เอาไว้ก่อนเพื่อถ่ายทอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะน้องไผ่ได้ข่าวว่าไปสัมมนาองค์การปีล่าสุดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ได้ข่าวว่าองค์การนักศึกษาก็จัดกิจกรรมให้แน่นเหมือนกันทุกๆวันเลย
แน่น แน่นทุกวันเลยค่ะสามวันสองคืน
โอเคอยากสอบถามน้องไผ่ว่าประทับใจกิจกรรมไหนแล้วก็ได้อะไรจากกิจกรรมที่ประทับใจคะ
ชอบกิจกรรมต่อแผ่นแผ่นพลาสติกค่ะเพราะว่ามันเหมือนการร่วมกันของคนในทีมช่วยกันคิดช่วยกันหาวิธีให้มันตั้งได้
โอเค แล้วสรุปใครทำได้
ถ้าไม่ได้สักคนเลยค่ะสักทีม
ก็ทำไม่ได้
สุดท้ายก็ต้องมาสีเวียเหตุแล้วก็ร่วมกันทำอันใหญ่ใช่
อ๋อก็คือสามัคคีคือพลัง
ค่ะ
แล้วสวยเลยไหมกับสิ่งที่ทำประทับใจไหม
ประทับใจมากค่ะสวยค่ะ
โอเคเราได้อะไรจากกิจกรรมนั้นบ้าง
ก็คือการร่วมกันทำงานการสามัคคีกันใช่การปรึกษาหารือกันในทีมค่ะ
อ๋อการทำงานเป็นทีม อืมโอเคขอบคุณน้องไผ่ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายพี่อยากจะให้น้องๆพูดความในใจเอาสั้นๆละกันให้กับชาว RMUTR ค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับน้องปีหนึ่งแล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาค่ะ
อ่ะแล้วน้องไผ่ล่ะคะรู้สึกไงบ้างอยากบอกอะไรกับชาว RMUTR บ้างคะ
ยินดีต้อนรับน้องๆปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่ปีนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้ว RMUTR ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ mindset แล้วก็ความคิดของน้องๆทั้งสองคณะเลยนะคะรวมถึงน้องนายที่เป็นอุปนายกของมหาวิทยาลัยเราด้วยนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการของเราขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ